เอ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้มีโอ๊ตฟิชชิ่งนะครับวันนี้หมายธรรมชาติหรือหมายข้างทางเช่นเดิมนะครับ วันนี้ออกมาตกชิงหลิวในระยะ3เมตร6นะครับตกเป็นเมน4ปอนด์ชิ่ง2ปอนด์นะครับ วันนี้ตกเป็น บาลานซ์แตะ1ตะขอนะครับทุ่นที่ใช้วันนี้ก็คือเป็นทุ่นจากแอปแอปหนึ่งนะครับผมสั่งมาแล้วเนี้ยผมเลยคิดว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะครับข้อสีมันน้อย ตกหมายธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องๆหลายๆคนหรือว่าเด็กๆหลายๆคนนะครับ ที่จะเข้าวงการตกชิงหลิวนะครับถามว่านะทุ่นราคาถูกๆใช้ไม่ได้หรอครับนี่ครับทุ่นราคาถูกๆใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่สไตล์การตกของน้องๆนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้จะเริ่มตกเลยวันนี้เหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมครับผีกระซิบ หมายนี้เป็นหมายของ2คลิปที่แล้วนะจะมาซ้ำเป็นคลิปที่3นะครับเดี๋ยวพอคลิป3เดี๋ยวเตรียมตัวหาหมายใหม่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่หาหมายใหม่หลังวันเนี้ย อาจจะแบกหลิวนะครับไปตกที่บ่อวันว่างๆนะครับหรือบ่อพี่บอลนั่นแหละที่ผมไปประจำนะครับ ที่ไปเล่นสวายบ่อยๆนะครับในช่วงนี้ ชิงหลิวไม่ค่อยได้เล่นครับอาจจะนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเราต้องเตรียมอุปกรณ์หรือว่ายังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้ stopper หมด ถ้าเอาไปก็ต้องเอาในพวกเนี้ย มาไล่ มาแบบแบ่งปันใส่สายนะครับ ต้องมาดูสถานการณ์อีกทีครับ ครับเดี๋ยวจะเริ่มตกกันแล้วครับชิ้นเกี่ยวเป็นฟาร์มเฮาส์เหมือนเดิมครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมผีกระซิบมีวางจำหน่ายแล้วนะครับนะ ใครอยากได้ก็ติดต่อได้เลยครับที่โอ๊ตฟิชชิ่งเนี่ยครับ เดี๋ยว ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยครับซองเท่าเดิมครับ น้ำหนักต่อซองก็คือ3ขีดครับหรือว่า300กรัม300กรัมนะครับแล้วก็ น้ำหนักต่อซอง300กรัมนะครับแล้วก็ราคาเท่าเดิมครับ35บาทนะครับ นะท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยที่โอ๊ตฟิชชิ่งนะครับ ครับเดี๋ยวจะเริ่มตกกันแล้วเดี๋ยวผมเอา ต้นค่อยๆเซตครับ ยังไม่ทันได้เซตอะไรเลยดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตะเพียน โอ้โหสายโฉบมาแล้ว <laughs> ตะขอเบาอะไรเบานะครับ เทคนิคการไล่เบานะครับ นี่หนึ่งแต้มครับตะเพียนหนาวๆครับหนาวๆยังกินนะครับ เฮ้ย โอ้เมื่อกี้หน้าวัดนะ โอ้ไม่ทันนะจังหวะ ตะเพียนครับ สำเร็จนะครับหมายนี้ตะเพียนเข้าแล้ว <laughs> นี่ครับ โอ้โหแล้วตัวไซส์ดูครับเอ้ย ดูไซส์นะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวปล่อยครับ พรุ่งนี้ผมไปเล่นสวายดีกว่า ไม่อยากพกหลิวไปอ่ะหนัก เดี๋ยวหลิวมีแบบช่วงวันๆเดี๋ยวค่อยแบบคึกๆเฮ้ยแต่เหยื่อเรา เฮ้ยเอาหลิวไป หลิวไป ไปลองเลยว่าได้ไม่ได้ครับ ผมจะเอาเหยื่อไปเทสไง ปลามันคุ้ยหลุมด้านล่างแล้วนะ โดน อาการทุ่นนะครับ เข้าปากนะ แต้มหนึ่งครับ อีกแต้มหนึ่งนะ แต้มที่3ครับตะเพียนนะครับ Input Output กูให้มาสน ของไม่พร้อมอ่ะ เราจะไปไล่สายล้าง โดน <laughs> ตัวเล็กครับ เล็กสุดเลย ไซส์เล็กนะครับ จบครับ <laughs> น้ำเป็นคลื่นครับ มองทุ่นไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง โอ๊ตฟิชชิ่ง ด้วยครับ ก็อย่าลืมเหยื่อผีกระซิบวางจำหน่ายนะครับ ซองละ35 บาท 3 ถุง100นะครับ ค่าส่ง50 บาทนะครับ ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ